สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยววัดสมาน วัดสมานวราราม เฮ้ยเจ้า เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม มาตีฆ้องใหญ่พี่น้อง ฆ้องใหญ่ ฆ้องใหญ่ ฆ้องใหญ่พี่น้อง ฆ้องใหญ่ ลูบ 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 แห่เทียน แห่เทียน ลอยอ่องลอง อ่องลอง อ่องลอง
พี่มาถ่ายรูปให้หน่อย กำลังไลฟ์อยู่เนี่ย
<laughs> ถ่ายรูปเหรอ อ่ะ มาถ่ายให้ ได้ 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 มา ถ่ายได้ ถ่ายได้ ครับ เอาไหน ยืนตรงไหน ที่ของเนาะ เพิ่นถ่ายรูปให้เพิ่นกันเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม อีก เอาภาพหลายท่า เอาลูบคอ ลูบคอ เอาดีๆ โอเค โอเค เอา ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้หลายภาพอยู่ สิ วัดสมานพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ ฮะ โอ้ พญานาค พญานาค สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุบุญ สาธุบุญมื้อนี้ เอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเรือ เรือ เห็นบ่ เรือ พี่น้อง เรือ เห็นบ่ อันนี้พญานาค นี่คือพญานาค นี่เห็นบ่นี่ ยาว โอ้ หัวพญานาค สวยงามตามท้องเรื่อง ในเรือเด้อ เรือ มีเรือบริการ ขี่เรือเลาะแม่น้ำบางปะกง ฮะ ไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆ อาคารพระประชาธรรมนาถ เห็นไหม สาธุ สาธุ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ เห็นบ่แม่น้ำ หางพญานาคเด้อ พญานาคเด้อ ไป เดินไป ตามไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยดูดิ ฮะ นี่คือคนที่สวยแบบ เออ คนที่สวย เห็นปะ ที่สวย มาไหว้พระทำบุญ อุ้ย พญานาค อุ้ย ก็สวยแท้วะ พ่นน้ำอีก เอ้ย พญานาคพ่นน้ำ เออ สวย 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 เห็นบ่ พ่นน้ำ เห็นบ่พี่น้อง สององค์ ไป เดินไปตามไป เออ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พญานาค พญานาคสององค์ ฮะ เดินเลาะท่าเรือ ท่าเรือ คือสาธุบุญ หางเพิ่น หางพญานาค เห็นปะ หาง หาง เออ หาง โน่น หัวอยู่โน่น นี่หางอยู่นี่ หางเห็นปะ หางพญานาค เปิดแม่น้ำบางปะกง มื้อนี้พาไหว้พระมื้อนี้ มาพญานาคกันอยู่นู่น มาพี่น้องมา บรรยากาศดีดี ติดแม่น้ำ เอ๊ะ รูปหางเพิ่น รูปหางพญานาคกันเด้อ สาธุ ต้น หัวอยู่พุ้น ประมาณ บ่แม่น 100 เมตรได้เลยคือ ประมาณ 100 เมตรน่ะ วัดสมานวราราม ฉะเชิงเทรา ใช่ ป้าเรา สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ผ่านมา สาธุ สาธุ สาธุบุญ สาธุบุญ พี่น้องมาไหว้พระนำกันเด้อมื้อนี้
ไหว้พระ
วัดสมานวราราม ฉะเชิงเทรา มื้อนี้ ฝากพี่ต้อนน้อง บ่มีหยังหลาย สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุบุญด้วยกัน คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ สวัสดีครับ